น้อมกราบ คติธรรม คำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี แม้เพียงวันละหนึ่งจบก็มีอานิสงส์ หมั่นท่องไว้นะ ชีวิตจะดีขึ้น ใครที่ชีวิตช่วงนี้กำลังติดขัด ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ พบเจอแต่อุปสรรคและความทุกข์ ขอแนะนำบทสวดมนต์ที่เป็นที่พึ่งทางจิตใจ อย่างบทสวดมนต์คาถาพระมหาจักรพรรดิ โดยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ แห่งวัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใช้สวดเพื่อรวมบารมีแผ่เมตตา เปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดี รวมถึงบทสวดนี้ยังใช้ในการอธิษฐานจิต ปลุกเสกพระเครื่องทุกชนิดของท่าน มีพุทธคุณครอบจักรวาล และมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก ที่มาของบทสวดมหาจักรพรรดิ บทสวดมหาจักรพรรดิหรือบทบูชาพระ ผู้รจนาพระคาถาบทนี้ก็คือหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ แห่งวัดสะแก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากชมพูปฏิสูตร ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบความโอหัง และก่อนจะแสดงธรรมแก่พญาชมพูบดี พระมหากษัตริย์ผู้มากอิทธิฤทธิ์แห่งเมืองปัญจราช หลวงปู่ดูได้บอกบทสวดแก่ลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดได้นำไปสวดบูชาพระเป็นประจำ จนกระทั่งหลวงตาม้าแห่งวัดถ้ำเมืองนะ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ดูได้นำไปเผยแผ่ให้ประชาชนได้สวดตาม จนเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในปัจจุบัน บทสวดพระมหาจักรพรรดิควรสวดตอนไหน และควรสวดกี่จบ บทสวดพระมหาจักรพรรดิสามารถสวดได้ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นเช้า เที่ยง เย็น หรือค่ำ โดยเฉพาะในช่วงค่ำ โดยในช่วงค่ำ เวลาที่คนนิยมกันมากที่สุด คือเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เนื่องจากเป็นเวลาที่ทั้งสามแดนโลกธาตุ คือสวรรค์ มนุษย์ภูมิ นรก และภพภูมิต่างๆ เปิดเชื่อมถึงกัน ซึ่งเมื่อมีผู้สวดพร้อมกันมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีกำลังมากขึ้น แต่ถ้าหากใครไม่สะดวก ก็สามารถเลือกสวดเวลาที่ตัวเองสะดวกได้ สำหรับจำนวนบทสวด หากเป็นช่วงเช้า เที่ยง และเย็น มักสวดเป็นบทสั้น เริ่มจากตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดบทมหาจักรพรรดิจนครบเก้าจบ หรือหนึ่งร้อยแปดจบ ตามเลขมงคล เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล แต่ถ้าหากเป็นช่วงค่ำ จะสวดบทยาว และสวดตามกำลังวัน โดยวันอาทิตย์ หกจบ วันจันทร์ สิบห้าจบ วันอังคาร แปดจบ วันพุธ สิบเจ็ดจบ วันพฤหัสบดี สิบเก้าจบ วันศุกร์ ยี่สิบเอ็ดจบ และวันเสาร์ สิบจบ ตามความเชื่อแล้ว เชื่อกันว่าการสวดบทมหาจักรพรรดิเป็นประจำ จะช่วยปรับภพภูมิ เจ้ากรรมนายเวร ให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี เป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยลดเคราะห์กรรม จากเจ้ากรรมนายเวรเก่า รวมถึงช่วยเปลี่ยนร้ายให้กลายเป็นดี เสริมความเป็นสิริมงคล และเสริมบุญบารมี จิตใจร่มเย็น สงบ เกิดสติปัญญาและความผ่องใสในชีวิต คาถาพระมหาจักรพรรดิ บทสวดบูชาพระ พุทธัง ชีวิตังเม ปูเชมิ ธัมมัง ชีวิตังเม ปูเชมิ สังฆัง ชีวิตังเม ปูเชมิ คาถาพระมหาจักรพรรดิ ให้ทุกท่านตั้งจิตให้เป็นสมาธิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ให้ทุกท่านน้อมระลึกถึงหลวงปู่ทวด แล้วว่า นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะ อิติภควา ให้ทุกท่านน้อมระลึกถึงหลวงปู่ดู แล้วว่า นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย ขอขมาพระรัตนตรัย โยโทโสโมหะจิตเตนะพุทธสมิง ปาปะกะโตมยา ขมะทะเมกตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ โยโทโสโมหะจิตเตนะธัมมัสสมิง ปาปะกะโตมยา ขมะทะเมกตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ โยโทโส โมหะจิตเตนะ สังฆสมิง ปาปะกะโตมยา ขมะทะเมกตัง โทสัง สัพพะปาปัง วินัสสันตุ พระคาถามหาจักรพรรดิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานัง วรังคันทัง สีวลีจมหาเถรัง อะหังวันทามิทูระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพะโส พุทธธรรมะสังฆะปูเชมิ บทสวดแผ่กุศลประภพภูมิ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พะลัปปตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส บทสวดแผ่กุศล ปรับภพภูมิ ให้เจ้ากรรมนายเวร พุทธังอธิธามิ ธัมมังอธิธามิ สังฆังอธิธามิ อานิสงส์ของการสวดมนต์คาถาพระมหาจักรพรรดิ ขอน้อมนำประโยชน์ของการสวดมนต์โดยหลวงตาม้า วัดถ้ำเมืองนะ เพื่อให้สาธุชนผู้สนใจในการสวดมนต์บทพระมหาจักรพรรดิให้ได้รับฟังถึงอานิสงส์และประโยชน์โดยทั่วกัน ผลมันเกิดที่ใจ มันออกที่ธาตุ ทรงอารมณ์ให้ดี ท่านใช้เวลาปีเดียว หน้าตาจะผ่องใส เพราะอารมณ์ดี โรคที่ไหนจะไปกิน โรคที่กินคือโรคเป็นทุกข์ ถ้าจิตใจมีความสุข กระแสสุขสวดไปนี้นะ ท่านว่าจะเอาอายุกี่ปีก็ได้ ท่านว่าให้อธิษฐานเอา ไปที่ไหนเป็นประโยชน์ ไม่ใช่ไปแล้วเป็นโทษ ชีวิตนี้มันสั้นไม่ใช่ยาวอะไร ท่านบอกถ้าสร้างบารมี พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนี้ ถ้าเกิดร้อยปี ท่านเกิดที บางชาติต้องใช้ขันติอย่างมากเลยท่านว่า เอ็งลองดูชาตินี้ ข้าอายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ข้าอธิษฐานอยู่กุฏิอยู่วัด ไม่ลงไม่ไปไหนตลอดชีวิต ข้านั่งอยู่อย่างนี้ ห้าสิบหกสิบ ปี สมัยก่อนอยู่กับท่าน ท่านนั่งมาห้าสิบกว่าปีแล้ว ทำอะไรมันต้องอดทน ท่านว่า บุญมันได้ทุกลมหายใจเข้าออก ไอ้ที่มันช้าๆกัน เพราะมันไม่เข้าใจ มันไปทำกรรมฐานแบบบังคับตัวเอง มันไม่ได้ทำใจให้สบาย ถ้าเองเดือดร้อน จิตวุ่นวาย เองนั่งยังไง มันก็ไม่สงบท่านว่า ถ้าอารมณ์เองดี ไปนั่งสิ แป๊บเดียวก็สงบนิ่ง เหมือนนอนกลางคืน ถ้าอารมณ์ไม่ดี คิดโน่นคิดนี่ มันก็ไม่หลับ มันเป็นทุกข์ ก่ายหน้าผากก็แล้ว มันนอนไม่หลับ เพราะมันคิดโน่นคิดนี่ บทสวดมีประโยชน์ท่านว่า สวดให้หลับ มีประโยชน์อย่างไร พอสวดหลับไปไม่นาน ในความฝันมันไม่มีทุกข์ มันไปฟังพระเทศน์บ้าง ไปสวดส่งวิญญาณบ้าง ไปทำบุญบ้าง ฝันเห็นพระบ้าง ฝันเห็นวัดบ้าง ฝันดีๆทั้งนั้น ไม่มีหรอกที่ฝันร้ายเหมือนก่อน นี่คือกลางคืน พอตื่นขึ้นก็สวดอีก ถ้าไม่ลุก ตอนกลางวันก็สวด กระแสของพุทธธรรมะสังฆะ กระแสจักรพรรดิมันอยู่ในโลกนี้ท่านว่า กระแสจิตเราอยู่ในกระแสความดี มันเป็นสายใยอยู่ ไปที่ไหนเราก็ปลอดภัย โรคกรรมมันก็จะไม่เกิด เพราะกระแสมันอยู่ที่พลังงานพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ บทนี้มันเป็นบทบุญญาฤทธิ์ และอิทธิฤทธิ์ ลองคิดดูนะ ถ้ากระแสสวดไปเรื่อยๆ กระแสกรรมจะเข้าได้ที่ไหน เทวดาแถวแถวบ้านที่เราอยู่ เขาก็ได้ประโยชน์จากเรา ได้ความสุขจากเรา คิดดูสิว่า เขาจะทำอะไร เขาจะดูแลเราไหม มีใครจะทำอันตรายเราได้ไหม ไม่มี คนที่จะมาคิดทำอันตรายเรา ยังมีอันเป็นไปเลย อย่าว่าแต่ทำเลย นี่คือประโยชน์ ที่พูดนี่เป็นประโยชน์ส่วนน้อยนะ ประโยชน์มากที่สุด ทิพย์อำนาจ อำนาจแห่งความเป็นทิพย์ สามารถแยกอาทิสมานกายได้มากมาย ไม่มีประมาณ บทนี้ไตรสรณคมกับจักรพรรดิ เพียงแต่นึกก็จะแยกได้เลย กระแสกาย กระแสจิตจะออกมา คนที่อยู่ใกล้ๆจะมีความรู้สึกเลยว่า ไม่ใช่ไปที่ไหน วงแตกที่นั่น มันจะเป็นพุทธพรหมปัญโญ เหมือนฉายาของท่าน ท่านว่า พุทธะแปลว่าผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน พรหมปัญโญ ผู้มีปัญญาอย่างพรหม เองไปแปลเอง นี่คือประโยชน์ เองจะไม่เกิดมันง่าย ต้องให้จิตมีบุญ จิตมีความสงบสบาย จะสร้างบารมีมันก็ง่าย เองไม่ต้องรีบไปไหน ให้ดูจังหวะ เวลา สถานที่ และโอกาส ให้พิจารณา เมื่อก่อนท่านสอน ท่านสอนเยอะนะ บางวันก็จำไม่ได้ บางวันก็จำได้ นี่คือประโยชน์ในการสวดมนต์ บางคนก็ไม่เข้าใจในการสวดมนต์ ว่าสวดไปทำไม ไม่เข้าใจ สวดมนต์นี่สมัยก่อน ตื่นขึ้นก็สวดมนต์แล้ว คนมาว่าเราก็ไม่ได้ยิน มัวแต่สวดมนต์อยู่ มันไม่ได้ยิน มันเลยไป ไม่ได้ยิน มันแววแวว ไม่ได้ยิน นี่คือประโยชน์ อยู่ว่างๆ ให้สวดมนต์นะท่านว่า มัวแต่คุยกัน รู้หรือเปล่า คุยกันบางอย่าง มันไม่ได้เรื่องได้ราว ถ้าคุยธรรมะก็พอว่า เดี๋ยวเลยไปทางโลกบ้าง อะไรก็มั่วไปหมด มันไม่มีประโยชน์ ยิ่งมาอยู่วัด มันไม่ต้องทำงานอะไร สบายเลย บุญล้วนๆเลย ตื่นขึ้นก็ได้แล้ว จนกว่าจะหลับ ถ้าทำอย่างหลวงตาว่า อย่างหลวงพ่อท่านว่า แป๊บเดียว ไม่นาน พอจะเข้าใจเรื่องพลังงาน พลังงานมันไม่ได้สูญหายไปจากโลก ท่านว่า สิ่งที่เรากระทำ สิ่งที่เราพูด กายกรรม วจีกรรม มโนกรรม มันเป็นลูกอยู่ท่านว่า มันเป็นพลังงานอยู่ มันก็ไปตามจิต ภาพอยู่ที่ตรงที่กระทำ จิตก็นึกได้อยู่ คือกระแสของความจำ จำภาพที่ตัวเองทำ ทุกคนจำได้ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน มันจะไปเรื่อยๆ ไปอนาคต มีประโยชน์มาก ถ้าใครจะสวดก็สวด ทีนี้ไม่มีข้อวัดนะ ไม่เคยบอกว่าต้องมาสวดนะ ใครจะสวดก็สวด ใครไม่สวดก็ไม่ว่าอะไร ถ้าไม่เข้าใจก็มาถามได้ว่าสวดไปทำไม อยากให้สวดดูซิว่าสักสิบปีนี้ว่าจิตจะมีอำนาจตามที่พูดหรือไม่ มันจะเป็นทิพยอำนาจหรือไม่ อำนาจทางจิตนะ อำนาจของความเป็นทิพย์ จิตมันเป็นทิพย์ แต่ต้องอาศัยธาตุกับจิตสะสมพลังงาน ธาตุมันสะสมไม่ได้ มันสะสมที่จิต แต่ต้องอาศัยธาตุตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ตายแล้วทำไม่ได้ เพราะไม่มีธาตุ เพราะอย่างนั้นภพภูมิเขามีเวลา อธิษฐานไว้นะ เขาจ้องไว้ตลอดเวลา เราทำอะไร นึกอะไร เขาจะมาโมทนาหมด กระแสเขามารับทันที นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ